สวัสดีค่ะ ท่านข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสวนสินพงค์ค่ะ แนวโน้มการใช้รถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ที่มากขึ้นในอนาคตทำให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จำเป็นต้องเตรียมความพร้อมรองรับปริมาณการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น ด้วยการพัฒนาแพลตฟอร์ม ช่วยควบคุมและบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าของเครื่องชาร์จรถยนต์ EV ค่ะ
นายปราโมทสุดทรัพย์รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและนายวรพจน์รื่นเริงวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโชเซ่น เทคโนโลยีจำกัดร่วมลงนามข้อตกลงความร่วมมือโครงการพัฒนาระบบควบคุมและบริหารจัดการพลังงานไฟฟ้าสำหรับเครื่องอัดประจุรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV Charger ในระบบจำหน่ายแรงต่ำซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จะมาช่วยบริหารจัดการโครงข่ายการจ่ายพลังงานไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ EV โดยนำเทคโนโลยี AI มาใช้ และอาศัยการวิเคราะห์ข้อมูล Big Data โดยการรวบรวมข้อมูลการใช้พลังงานจากหม้อแปลงในระบบจำหน่ายของ PEA และจาก EV Charger ในบ้านที่อยู่อาศัย เพื่อบริหารจัดการการใช้พลังงานไฟฟ้า และวางแผนช่วงเวลาการใช้งาน EV Charger ให้มีประสิทธิภาพ ไม่เกิดการใช้พลังงานไฟฟ้าจนเกินพิกัดของวงจร และลดหน่วยสูญเสียของระบบไฟฟ้าแพลตฟอร์มนี้ยังจะสามารถเชื่อมโยงกับระบบศูนย์สั่งการจ่ายไฟอัตโนมัติหรือ SCADA ของ PEA เพื่อรายงานข้อมูลแบบเรียลไทม์
การพัฒนาแพลตฟอร์มดังกล่าวนี้จะทำให้ PEA มีศักยภาพในการบริหารจัดการหม้อแปลงสายส่งการจ่ายไฟฟ้า เพื่อรองรับการใช้รถยนต์ EV อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เพราะอีกไม่นานรถยนต์ EV จะมีราคาถูกลงเทียบเท่ารถยนต์น้ำมัน จนทำให้เกิดการใช้แพร่หลายมากขึ้นค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ